สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นยีนเดนิมบางผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 150-180 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
33 บาทรอบที่แล้วไม่พอขายร่อบนี้มาแค่3ลูก
คะ ค่ะ
เราขอคน F ให้ด่วนให้เร็วให้ไว
ใช่ค่ะ
เอาหมดเลยก็ได้มีแค่3 กระสอบหมดแล้วหมดเลย
ได้ ค่ะ
เป็นเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมบางอุ้ยวันนี้ใจดีนะ
ยังไงคะ
เราบอกสต็อกเลยนะว่ามีแค่3กระสอบเท่านั้น
จ้า ค่ะ
รอบที่แล้วไม่พอขาย
ค่ะ
รอบนี้มีมาเพิ่มเติมแล้ว
จ้า
เป็นแขนสั้นเป็นแขนกุดเป็นเสื้อครอปเป็นเชิ้ต
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นแบบว่าเดนิมบางใส่ง่ายค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
6,000 บาทเกรดเอเยอะๆจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นแฟชั่นเป็น <laughs> ถูกแล้วแฟชั่น
ถูกแล้วค่ะแฟชั่นยีนแฟชั่นยีนขาดยีนขาดยีน
โอเค ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อแฟชั่นยีนผู้หญิงเรานะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีครบแฟชั่นเลย ไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนกุดแขนยาวนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามานะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เรามีค่าแน่นอนนะลูกค้าจ๋ามีเป็นทั้งไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งงานญี่ปุ่นแล้วงานเมกา
ค่ะ
มีสกินสวยๆเยอะๆเรื่องโทนสีค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตค่ะนะลูกค้าจ๋ามีแต่ยูสเข้มนะเข้มก็มานะยีนฟอกก็มีนะ
จ้า ค่ะ จ้า ค่ะ ค่ะ
คาเวนคายจ้า
แบรนด์ยี่ห้อก็มีมาค่ะเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่ขายงานแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้ เป็นเสื้อยีนเดนิมบางค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ เป็นเนื้อผ้ายีนค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่มีเอานะคะ สามารถใส่ได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆยิ่งเก่ายิ่งเก่าลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาแขนกุดมีมา
ค่ะ ค่ะ
ราคาชอบมากอ่ะ
ค่ะ
ราคา 6,000 บาทเท่านั้น
จ้า
ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะ
ได้ค่ะ
รับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้นะลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันคุณภาพเหมือนกันเกรด
ได้ค่ะ
A เหมือนกันอาจจะแตกต่างกันเรื่องจำนวนชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละไซส์มานะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M นะคะไซส์ L นะคะ มีคละเคล้ามา ลูกค้าจ๋าแต่ชอบอ่ะเป็นเนื้อยีนที่แบบเนื้อยีนบางนะคะ แล้วก็เป็นแฟชั่นด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะอุนางค่ะพี่ได้บักหลายโตแล้ว
ยังไงคะ จ้า
เป็นเดรนิมบางแล้วใส่ง่ายอ่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องร้อน
ค่ะ
สามารถใส่ได้ทุกฤดูนะ
ได้ค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยค่ะเป็นสไตล์แบบนี้ค่ะนางค่ะเป็นแขนประมาณจะแขนสั้นก็ไม่สั้นจะแขนยาวก็ไม่ยาว
ค่ะ จ้า ค่ะ
ทางที่ดีแขนพอกระเทินอ่ะสั้นดีกว่า
ค่ะ
เอาสั้นสามส่วนดีกว่าอุ้ยสวยค่ะ
อุ้ยหนูได้ตัวนี้
เอาลูกค้าจ๋าอันนี้ประมาณไซส์ L
ค่ะ
ตัวนี้ไซส์ L นะใส่พี่เลย
ไม่ได้เลย ไม่ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ข้างหลังมันเป็นสโมก
อ๋อไม่เป็น small
ใช่ลูกค้าจะอ่ะต้นทุนอีกรอบค่ะพี่แอลค่ะ
33 บาทค่ะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรดเอ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสินค้าเราสั่งไปเยอะมากนะแต่ว่าสินค้าเพิ่งเข้ามาค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ จ้ะ
แล้วก็เหลือไม่เยอะแล้ว
ค่ะ
เหลือแค่3กระสอบสุดท้ายขายก่อนได้เปรียบแน่นอน
จ้ะ
ยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเก่ายิ่งเก่าบางตัวนะเอาไปซักเอาไปรีดค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน33 บาท บางตัวขายได้เป็นหลัก 200-300 แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเร็วๆโอ้คืองามแท้
ใช่ค่ะ ค่ะ สวย
ลายปากด้วย
ใช่แล้ว
อันนั้นปากมือไหมคะ
อันนี้น่าจะปักมือ
เอาไปก่อนดีกว่า Uniqlo จ้า
อุ้ยแต่สวยอ่ะ
อันนี้ Uniqlo จ้า
ป๊าดอันนี้
สีค่ะ
back number จ้า
สวยๆยั่วๆค่ะสวยๆยั่วๆสวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋า
สวย
F ก่อนได้ก่อนนะลูกค้า
จ้า
F ก่อนได้ก่อนนะคะป้าข้าเจ้ามาเรียบร้อยมาก
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารับหมดเลยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายอยู่แล้วลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะเด้อมี3กระสอบเท่านั้นลูกค้าจ๋า45 โล 6,000 บาทคุณภาพเกรด A ยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะสุดคุ้มกันไปเลยนะคะลูก่ค้าจ๋าป้าอันนี้เป็นมุกค่ะ
ใช ค่ะ จ้า
เป็นเดนิมบางแบบมุกแต่ว่าถ้าสีที่ชอบคือสีอะไรแต่พี่ชอบสียีนฟอก
ค่ะ หนูก็ชอบสีแบบนี้ค่ะ
ใส่แล้วมันไม่
มันเท่ดีอ่ะ
มันเท่ดีแล้วมันใส่ได้ทุกฤดูแล้วก็อะไรนะทุกโอกาสด้วยเนี่ยสีประมาณนี้ค่ะแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบบางคนก็ชอบแบบว่าเป็นสีเข้มๆนะลูกค้าจ๋ามีทั้งยีนสียีนฟอกยีนเข้มนะคะลูกค้าจ๋าค่ะมาเอาเป็นแบบนี้ได้ไหมคะนะคะ
ว้า ค่ะ จ้า ใช่ค่ะ จ้า ค่ะ อุ้ยมีเอี้ยมมาหนึ่งตัวค่ะ
เอาแขนสั้นประมาณนี้ได้ไหมเอาคือสวยแต่ตัวนี้
เอาคืองามแท้
เอาสวยค่ะขอเข้มบ้างเอาขอเข้มบ้างเอาเข้มเข้ม
ค่ะ เอา
เอาสไตล์แบบนี้ก็มี
จ้า
ลูกค้าจ๋าไซส์ไม่ได้เล็กมากนะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ของคนไทยทั่วๆไป
ค่ะ
แล้วของเขาเป็นแฟชั่นแขนสั้นแขนกุดเสื้อ
ค่ะ
crop 3ส่วนแขนยาวมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเป็นเดนิมบางเป็นเดนิมบางๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อเดนิมบางนะคะ
จ้า ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแบรนด์ยี่ห้อมีค้ามานะคะลูกค้าจ๋าเจอไปเป็นรีวายค่ะเป็น Back Number ค่ะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Uniqlo ค่ะเป็นอันอียังก็
ค่ะ H&M ค่ะ
ค่ะ
เป็น Gap ค่ะ Gap มีบ่ละฮือ
ค่ะ มีบอกไปแล้ว
เอาไปเอาตะกล้องว่ามีตะกล้องว่ามีนะคะบางทีเราก็ลืมบ้างเพราะแบรนด์จะเยอะๆหน่อยนิดหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์นะคะ
อ่ะ มี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายเด้อนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อแฟชั่นยีนเดนิมบางผู้หญิงเราค่ะลูกค้าจ๋า 45 โล 6,000 บาทเท่านั้นนะค่ะ
ใช ค่ะคือยั่วมากค่ะลูกค้า
ยั่วจริงค่ะ
ตัวนี้สวยมาก
ค่ะ
ถ้าเป็นงานผู้ชายนะอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับแนวคาวบอยเลยลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์แนวคาวบอยเลยอันนี้น่าจะเป็นผู้ชายใส่ได้
ค่ะ
กระดุมของเขาคล้ายๆกับกระดุมมุกค่ะด้านหน้าของเขาแต่ว่าเป็นผู้หญิงนะลูกค้าจ๋าทรงแขนของเขาเป็นผู้หญิง
จ้ะ ค่ะ
เป็นกระดุมมุกด้วยด้านหน้าของเขาคล้ายๆทรงคาวบอย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าราคา 6,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดนะคุณภาพเกรด
ค่ะ
A ค่ะลูกค้าจ๋าได้ไปเลยแฟชั่นยีนเดนิมบางผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมค่ะนางค่ะ
รวมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ US ค่ะ ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้มีทั้งสองงาน ลูกค้าจ๋าอยากได้ญี่ปุ่นมีมาอยากได้ US มีมาลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าคุ้มเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้สวยมากเอาไปรีดดีๆไหมคะลูกค้าจ๋าต้องรีดนะ
อุ้ยสวย ค่ะ จ้ะ
รีดกับไม่รีดเนี่ยจะได้แบบว่าเห็นรูปทรงที่ชัดเจนมากแต่ถ้ารีดขึ้นมาลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะค่อนข้างเอาไปอัพทำราคาได้เลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะแขนสั้นแบบนี้เป็นกระดุมมุกแบบนี้ก็มีค้ามาค่ะลูกค้าจ๋าแขนยาวก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางตัวลูกค้าจ๋าสามารถพับแขนขึ้นมาได้หมุนแผ่แขนขึ้นมาได้
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
บางตัวเขาจะเป็นคล้ายๆกับ3ส่วนเพราะว่าเขาเป็นเดนิมบางค่ะลูกค้าจ๋าเวลาอากาศร้อนๆใส่เป็นแขนยาวก็ได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าไม่ร้อนมากใส่เป็นแขนสั้นก็ได้หมายถึงแขนยาวนะคะอันนี้มุกค่ะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อุ้ยกระดุมมุกมีติดมาอ่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้แฟชั่นคละแบบค่ะ
เยอะนะ
ลูกค้าจ๋ามีสไตล์แบบว่าตกแต่งลูกไม้มีมา ลายปักมีมาลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเน้นแบบว่าเน้นเป็นเนื้อยีนนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นยีนบางด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายเป็นแฟชั่นที่แบบว่าต้องมีอ่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สีสวยยั่วๆแจ้งเรื่องไซส์นิดนึงหมายถึงกระสอบนี้ไซส์นะลูกค้าจ๋ามีแต่ไซส์
ค่ะ ค่ะ
S ค่ะ
ค่ะ
M ค่ะ
ค่ะ
L ค่ะเอาง่ายๆมีไซส์น้ำด้วย
ค่ะ
ถ้าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ติดตามมีไซส์น้ำมีไซส์
ค่ะ
L มีไซส์น้ำด้วยคือมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เลยทีเดียวลูกค้าจ๋าค้ามานะลูกค้าจ๋าสามารถอยู่ในนี้เลยอ่ะเอาคืองามแท้
ค่ะ จ้ะ เอาคืองามเท
เอาคือสวยแท้
เอาอยากได้แล้
เอาคือได้แท้
ว
อุ้ยสวยอ่ะ
อุ๊ยโอเคเลย
เราอยากใส่ตัวใหญ่ก็ใส่ได้เราอยากใส่รัดรูปหมายถึงว่าไซส์
ได้ ก็ได้
S เราก็ได้
ได้
อยากใส่ใหญ่ๆหน่อย
จ้ะ
แบบว่าไปปล่อยทิ้งๆใส่สบายๆก็ไซส์ L ก็ได้ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เลยนะคะราคา
ค่ะ
6,000 บาทจ้าลูกค้าจ๋า F ได้เลยลูกค้าจ๋าเหลือไม่กี่กระสอบแล้วเหลือไม่กี่กระสอบแล้วสำหรับหมวดนี้ค่ะขายแฟชั่นผู้หญิง
จ้ะ ค่ะ
ขายยีนทางร้าน
ค่ะ
หรือแม้แต่อยากขายใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะลองเอาหมวดนี้ไปเสริมดูราคา
ค่ะ
6,000 บาทเท่านั้นนะค่ะ
ใช แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าพี่แอลหนูได้อีกแล้ว
อุ้ยไหลอีกแล้ว
อันนี้เป็นแฟชั่น
อุ้ยนี่เป็นผู้ใหญ่ไหม
วิได้
ได้เนาะสวยนะ
สวย
แล้วเขาแบบว่าเป็นปักมือค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นงานฝีมือนะอันนี้เป็นงานฝีมือนะลูกค้าจ๋าบางตัวนะป้าตัวนี้บอกสวยเลย ป้า ด
สวยอ่ะ
สวยมากคือได้ทุกกลุ่มนะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ได้
ได้ค่ะ
วัยรุ่นดี
ดีค่ะ
วัยทำงานได้ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกกลุ่ม
ได้เหมือนกัน ค่ะ
เพราะว่าเสื้อโครงเสื้อขอบก็เป็นวัยรุ่นไป
ค่ะ
แขนยาวได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กอุ้ยตัวนี้น่ารัก
อุ้ยน่ารัก
อันนี้เป็นเสื้อโครงเสื้อขอบก็วัยรุ่นนะลูกค้าจ๋าหรือว่าสไตล์ผู้ใหญ่ก็จะเป็นอาจจะเป็นแขนสั้น
จ้ะ ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นไซส์ L ไซส์ XL นิดหนึ่งก็มีนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า45 โลราคา 6,000 บาทคุณภาพเกรด A นะคะ
ใช่ค่ะขออนุญาตไปเป็นมัดค่ะ
ไปแบบนั้นเลยเหรอคะ
ไปเป็นมัดค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตไปเป็นมัดค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยป้า
ค่ะ ป้าด
ไปเป็นมัดเลย
งาม ป้า
ขออนุญาตไปเป็นมัดเลย
ด อ่ะ ไปแบบนี้เลย
ดูค่ะนางค่ะดูค่ะสีค่ะดูค่ะอันไหนที่เป็นแบบว่าสวยๆนะลูกค้าจ๋าบางตัวเราไม่ได้รื้อให้ดูนะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นอีกรอบป้าดูค่ะสวยค่ะ
จ้า ค่ะ
สีได้เลยค่ะนางค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตไปเป็นมัดป้า ดราคา 6,000 บาท
ค่ะ
เป็นเสื้อยีนเดนิมบางๆมากป้าตัวนี้ก็สวยจังค่ะ
ค่ะ น่ารักค่ะ
บางมากบางกว่านี้ไม่มีนะลูกค้าจ๋าเดนิมบางนะต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า33 บาทนะคะคือยาวเลย
3 บาท ใช่
คือยาวแค่คือ3 บาท
จำบ่ได้คือกัน
จำไม่ได้คือกัน
อ่ะลูกค้า
ประมาณนี้
ปานคือแบบงามอ่ะ
ดูค่ะ ดูค่ะ
แฟชั่น
แฟชั่นมาเลยอันนี้ไซส์
จ้ะ
S ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ของเขาค่ะนะคะเพราะว่าเป็นงานรวมป้าตัวนี้สวยมาก อ่ะขอคนละหนึ่งตัวสุดท้ายป้าจะไปแล้วนางคะดูค่ะแขนยาว
ค่ะ อุ้ยน่ารัก
ป้าสไตล์แบบนี้ก็มีมา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนได้เลยนะอย่าพลาดนะเพราะว่าจำนวนชิ้นของเขาประมาณการ150ถึง180 ชิ้น
ค่ะ
ซื้อเก็บซื้อตุนซักรีดรอขายได้ทุกฤดูขายก่อนได้เปรียบแน่นอนไม่เคยขายเอาไปขายยังขายได้นะลูกค้าจะเอาไป
ได้ค่ะ
test ได้เลยนะเอาไป test ก่อนเอากระสอบตัวอย่างเลยก็ได้นะคะ ไปอันนี้เราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นเสื้อยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า150-180 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า33 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ